กราบนมัสการค่ะ
ก่อน
ค่ะ ค่ะมาตามต่ออีกคือเก่าปู่อันตะพัดจับคู่ให้แล้วเป็นยังไงปู่นิมิตดีฝันดีบ่ค่ะ
นี่ครับ
โอ้แดดกำลังส่องเนาะปู่เนาะ
เนี่ยเห็นปะ
อืมกินเหลืองๆหน่อยจักหน่อยปู่
เหลี่ยมปะ
ค่ะ
เบิ่ง เอฟ ซี เลขสูตรของปู่เจ็ดสองนะครับเนาะบ่ขาดจักเทื่อเลขสูตรปานนี้
ก็เลยจับอันนี้ละไอ้
ครับ
บนเก้ากับแปดกับเก้าล่างกับเจ็ดกับแปด
เดี๋ยวกับเก้า
อืม
อืม
ถ้าเบิ่งกันง่ายๆเพราะว่ามัน
ครับ
ชนกันล่างแปดชนกันไง
เออ
คือคือว่ามันเป็นดินแล้ววิ่งวิ่งสบายเลย
ครับ เออ
อืม
ไม่ต้องกินอย่าง ไม่โตใส่ก็จับใส่เลย
โอ้มาแบบเดียวกันนี้แล้ว เอฟ ซี แนวทาง
อืม
ครับ
นั่นก็จับใส่เลยถ้ามีตัวเก่งนะ
อืม ครับ
อืม
อืมมีตัวใดมาใส่ก็ใส่สองตัวเลยละได้มาตัวนึงเรียกวิ่งมาตัวนึงจับใส่สองตัวเลยพอ
น้าสู้อาจารย์จับคู่ไปนี่ก็งามเหมือนเดินี่
จากนั่นแหละเมื่อก่อนมันบ่เขา
ครับ
อืม
แต่ว่าเลขเลขเลขวิ่งเลขกินเฮามันเข้าอยู่เนาะ
มันเขา
ครับ
<coughs> เด้ คือเขาอัน
อืม ครับ
มาหันเด่นแปดอืมเกตกับแปดบนเด่นแปด
ครับ เออ
ล่างเก้ากับศูนย์ที่แรกเขาลงเก้ากับหาตัว
ครับ เออ
มันสุดท้ายเขาเอาศูนย์ตัวเดียว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เนาะมันบ่เข้ามาเนาะหากับสามมัน
แมน ตัวที่มาประกอบ
ครับ
บ่เขาเพราะว่า
อืม
มันมีสูตรสูตรที่เฮามานั่นหนึ่งสองสาม
ครับ
เฮาเอาหนึ่งออก
เออ
เอาสองกับสามมาเพียบไปยังบ่เขาเลย
เออ
อ่า
ธรรมดานะเนาะอาจารย์เนาะให้ฮู้จักคนเนาะ
เออมีเขา มีเขามีรถ
ครับ
ถ้าเขาตลอดร้านมันก็
ตัวเลขก็เป็นแนวทางเนาะ
มันก็ซื้อไว้ซื้อไว้เท่านั้นแหละ
อ่า มันสิเป็นแนวใหม่เนาะแต่อันเนาะ
ครับ
นี่ป่ะเนี่ย
อืม
มาน่ะสามสองหนึ่งนี่บน
ค่ะ
ล่างเขาก็ว่าได้แปดตัวเดียวนี่เห็นป่ะอ้อบนน่ะ
ค่ะ
เออบน
เออแปด
ครับ
นี่ก็หนึ่งสองสามนี่คือติ๊กไว้แล้วเนี่ยก็เลยเรียกเอาสองกับสาม
เออ
<laughs> มาจับ
อืม
ธรรมดามันจะได้สามแปดสองแปดหนึ่งแปด
ค่ะ
ครับ
เราจับเขาเรียกจะได้สามแปดกับสองแปด
อืม หนึ่งแบบว่า
บอไป
บ่เอา
ตัดมันหลายพอนะ คือนี่สูตรสูตรล่างนั่นนะเก้าศูนย์หนึ่งอืม
เออ
บอรู้จักเทียสูตรนี้อันนี้มาหันกะศูนย์หนึ่งกันศูนย์หนึ่งสอง
เออ
เขาว่าหนึ่งมาซ้อนกันนี่เขาเลยจับหนึ่งกับหา
ครับ อืม มันมานำกันเนาะศูนย์กับหนึ่งมันก็เลย
แมนแมนไม่ได้ยากอืมเขาเขาเลยเอานี่นี่เอาหนึ่งกับหา
เอ อยากจับยาก ครับ
อืม
เขาเรียนศูนย์อยู่แล้วบัดเขาเรียกเอาเอาศูนย์ใส่หาศูนย์ตัวเดียวศูนย์หานี่
เออ
อืม
ครับ
บักหนึ่งเขาเบา
เออ
มันบ่งาม
ครับ
มันบ่งามเนาะปู่
<laughs>
<laughs> ยานบ่งามเลยนะปู่เนาะ
ถ้างวดนี้
เอางวดนี้ เอฟซี เบิ่งมาได้ครับนี่
งวดนี้เด้องวดนี้อันเดี๋ยวที่
โอ้
ตัวที่มาจับมา
ครับ
ตัวที่บ่อันนี้ บ่ใครหลุดเด้
เออ
ค่ะปู่
มาอยู่ตลอด
อืม
ตาเฮาเสียวสามตัวเฮาเสียมาได้บ่เท่านั้น
อืม
อืม
นี่คือคือสูตรนี่ คือหนึ่งสองสามนี่
ค่ะ
ครับ
หนึ่งสองสามนั่นให้มาใส่ เจ็ดแปดเก้า
อืมหนึ่งสองสาม
ครับ
แมน
อืม
หนึ่ง
โอกาสอันบ่ใครหลุด
ครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เออ หนึ่งสองสามนี่
เขียนไว้หนึ่งสองสาม
คือนี่เนี่ยสูตรเต็มแต่เขาเดี๋ยวนี้เขาบอกหนึ่งมาคือเขา
เอาสูตรใหม่เลยมัน
ครับ
เขาเอาแต่สองกับสามนี่มาเพียไว้
อืม
อืม
เออตาบักหาเขาเอา
พิมพ์หนึ่งสองสามอืม
มามาต่างหาก
เออ
ประกบประกบ
เออเกินแต่ส่วนนี้บ่ใครหลุดเด้
ประกบกับแปดเก้า ประกบ
ครับครับแม่นเนี่ย
อืม
อ่าหนึ่งสองสามมันบ่ใครหลุด
อืม ครับ
อ่า
ตามันไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
อืม
ตามมาหันมันกับว่า หนึ่งสองสามกันละ
อืม
ครับ
เขาเอาสองกับสามมาหนึ่งบ่มาเข่าทั้งบนทั้งล่างแต่วันนี้มาแบบนี้อีกแล้ว
เออ
อืม
โอ
นี่ละ
ครับ
คือคือหนึ่งสองสามมันละ
ค่ะ
อืม
ถ้าพูด นั่นก็มันสิได้บนหัวโคล่างหัวโคตาบ่รู้ว่าจะมาบนมาล่าง
อืม
หนึ่งสองสาม
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคือมันจะมีเห็นนะหนึ่งสองสามนะ
หนึ่งสองสามนี่เฮาไปประกบคู่
นี่ละไอ้
กับแปดเก้าได้เนาะปูอ๋อ
ถ้ามาบนก็คือหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้าสามแปดสามเก้า
อืม อืม
ถ้ามาล่างก็ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
อืม
สองเจ็ดสองแปดสามเจ็ดสามแปดมีแค่นี้อืม
ค่ะ
ครับ
ตา ธรรมดาก็ว่า ถ้าสามตัวมามากรอบสองตัว
อืม
โอกาสลดยาก
ค่ะ
อืม มันสิได้เลขกันบนหกคู่ล่างหกคู่เท่านั้นล่ะ
อืม
อืมถ้าพูด นั่นนั่นเนี่ยนะผู้อยากเรียนนั่น เรียกว่ามันบ่หลายคู่นะหกคู่นะ
ค่ะถ้าผู้สิสิเล่นชุดเต็มเนาะปูเนาะ
พ่อเรียนอยู่ แม่นนะอันนั้นคือสเต็มอันนี้เขาอันนี้เขาเอาเอามาสองตัว
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาประกอบประกอบตรงนี้นะ
ค่ะ
เอามาล้างนะ
ผมวันนี้มาส้นเปลี่ยนมาอาจารย์
ส้นเปลี่ยนแล้วแต่ส้นเออ
เออส้นเปลี่ยนนี่เนาะ
มันก็เลยหน่อยก็เก่า
อืม
อืม
บนล่างมันสิเป็นเหรียญสามคู่
ครับ
ค่ะ
บนล่างนี่มันสิง่ายนะ
อืม
อืม
มันเป็นเรียกเหรียญเลขสามตัว
ครับ
อืม คือสูตรที่นี่เนี่ยมันคือสองกับสามละหนึ่งสองสามนี่มัน
ค่ะ
โอกาสมาหลาย
ครับ
อืม
นี่
พอทางเดือดมัน แล้วก็หลายหลายสูตรที่มันซ้อนกันหนึ่งสองสามนี่ซ้อนซ้อนกัน
อืม
สูตรที่ซ้อนก็
อืม
เข้ามาบ่บ่หน่อยงวดดิ
นะ
เดินดีนะทางเดือดมันดีหนึ่งสองสามนี่ไปดิ
ค่ะ
ครับ
โอกาสลดยากหนึ่งสองสาม
อืม
ถ้าประกอบตาเรียนนะ ใครก็วิ่งอยู่เอาหนึ่งสองสามมาประกอบใส่มันบ่หลายเรียนวันนี้ มีเจ็ดไปเก้า
ค่ะ
บนล่าง
ถ้า ถ้าผู้มักวิ่งได้ปู
วิ่งตี
ค่ะ
วิ่งกับแปดด้วยนะนี่
วิ่งแปดวิ่งแปดนี่บนล่างเลยบ่ปู
แม่น มันไปทั้งซ้อนกันดิบนกับล่างเห็นปะ
อืม
อืม แสดงว่าเขาก็
ไว้มันจีคือมือนี้ดิ
อืม
หนึ่งมาข้างบนข้างหลังมา
นั่นแหละ
แม่น
ถ้า
อันนี้ก็
ถ้าหน่อยหน่อยนักหน่อยนะที่สูตรสูตรสองสูตรมันสิซ้อนกัน
ครับ
ถ้ามันมันซ้อนงวดหนึ่งมันมันบ่นั่นเด้
อืม
มันมันมาลางเด้เห็นปะ
ค่ะ
นี่
อืม
เจ็ดส้น
ครับ
ค่ะ
เออมันออกศูนย์เจ็ดตาตัวแน่ๆคืออันตัวส้นมันสิเป็นตัวเด่นรถ
อืม แมน
อืม
อืมคือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดรถเออ
ครับแมนแมนเลย อ่า
ค่ะ
ครับ
วันนี้มันส้นแปด
ส้นแปด
ส่วนแปด
แมน
อ่าไม่ใช่ว่าเป็นห้าแปดบ่ปูโอ้ห้าแปดปูก็จับไว้แล้วค่ะอืม
เปลี่ยนได้
อันนี้ก็เกิดได้เบิดนะเนาะ
แม่นตาเลขกันว่านี่อัน เป็นง่ายๆไหม
ค่ะ
เป็นบ่ได้
อืมเป็นเรื่อยๆดิ
แม่น
อืม
ธรรมดามันเฮ็ดไปมันสิ เอาตัวหนึ่งลงกับค่าตัวหนึ่งอันนี้ง่ายๆเลยเอาลง
อ่า
<laughs> คำนวณแล้วปุ๊บเดี๋ยวเขียนลงได้เลยเออมือแรก
ครับ
แสดงว่า
นั้น
อืมแสดงว่าสิมาแล้วล่ะสั่นปูมัน
มัน
ราบรื่น บ่ติดบ่ขัด
มันบ่ติดบ่ขัด
ค่ะ
อาจารย์อาจารย์เน้นให้เจ็ดสองเก้ามาเลขสามตัว
แม่น
ครับ
คือเฮาจุดนี่ไหมนี่จุดเอาจุดนี้คือตัดหางเหรียญคือเหรียญสองเก้าล่ะ
อืมครับครับ ครับ
คือสองเก้าสองแปดอืมให้กลับเอา
ค่ะ
เอาสองตัวบ่บ่บ่ได้จับให้บ่
แม่น พอดีเด้ตัดเอาเลยสองเก้าสองแปดแม่น
โอ้ตัดเอาเนาะอ๋อครับครับ
อืม
คือเฮาวงกับกับ
เอฟซี ตั้งเด้อครับเด้อ
นานาจะมองเห็นแล้วนี่แม่นว่า
ครับ
เฮาจับหลักร้อยเสร็จเลย
เลขล่างนี่สามเจ็ดกับสามแปดมาครับ
แม่นตัวเด่นคือสามนี่ต้นก็จับใส่เลยจับใส่สามเจ็ดสามแปดมีสองตัว
โอ้ตัวเด่น เออ ครับ
ง่ายๆเลยเออมอนๆแม่น
ไม่ไง
อืม
ล่างเนาะโอ้คน
แม่น ก็เรียกเรียกว่าชื่อยากเรียกว่านี่
ครับ
อืม
ออกมาเห็นง่าย
เอา เอฟซีมันนะครับได้เลข
อืม
ที่โปรแกรมมาฟังนะครับเลข สูตรของอาจารย์บ่เคยผ่านนะครับเนาะงวดนี้แปดกับเก้าห้ากับสองเจ็ดกับแปดนะครับ
คือจับตัวนี้แหละ
เอฟซี ขันบ่มักที่ประจับคู่ไว้ก็สามารถ
พยายามให้ ให้พยายาม พยายามเบื้องบนละ
เอาไปใช้ตัวอื่นก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นเบื้องบนนี่แปดกับเก้าตัวนึง
ครับ
ล่างก็เจ็ดกับแปดตัวนึง
ครับ
ทางเดือมันนะ
เพราะ เอฟ ซี คอมเมนต์มาจากเบิ่งสูตร ของอาจารย์นั่นนี่ว่ามันมันแม่นทุกนวลเนาะ
สูตรนี่แหละสูตรเขาเจ้ามัก
ครับ
มันบ่ใคร
สองตัวมาตัวนี่
มันบ่ใครรู้ดอกเอาสองตัวมาตัวนึงนี่
ครับ
ถ้ามีเลขตัวดีก็จับใส่มันก็โอกาสหลาย
ครับ
อืม คือมาหันนั่น มันก็บ่ใครไหนเห็นปะแปดเท่ากับแปดเขาเรียนแปดแล้วเด้
เออ
นี่ศูนย์จะบอกว่า
ครับ
ศูนย์ตาคนเพิ่นมักเก้าที่แรกเขาลงเก้ากับอาหาบ่มันบ่แม่นว่าเบิ่งดีมันเป็นศูนย์มันส่วนหลายหมองให้เรียนศูนย์เลยได้ศูนย์ห้า
ครับ เออ
อืม
หาพระบุมาซะเนาะ
หาบ่มาเฮารัดศูนย์สองไว้
เออ
บักหนึ่งก็
ครับ
มันบ่งามบ่บ่งามดอกมันมันประกอบใส่กันเป็นจังไดบ่อืม
บ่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 โทษไผดอกอาจารย์นั่น
อืม
สิบบ่นี่แหมอืม
<laughs>
คันศูนย์อื่นก็อย่าว่าใครอยู่เป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งอยู่นี่
คือว่าจุด คือว่าจุดจุดจุดนี้นั่นมันเข้ามาดีนะ มันผ่านงวดเดียวนี่ตัวนี้มามาตลอดดิมาสองออกเก้าสองมาสามออกสามศูนย์ล่างนะ
ครับ อืม
เออวันนี้มาหาออกหาเจ็ดเออ
ครับ
มาเจ็ดออกเจ็ดศูนย์
อืม
อืม ศูนย์เจ็ด นี่มันมันมาฟังนี่เทียเดียวนี่ศูนย์น่ะ
เออ
มามาศูนย์สามน่ะ
ครับ
ก็เลยจังไดมันก็จุดนี้มันบ่ขยันมันต้องมัดหมองหมองศูนย์หมองเก่าดีขึ้น
ครับ
มาหันน่ะ
เออ
ว่าทีนั้นเด้ก็มันศูนย์ วันนี้ก็จุดนี่ล่ะจุดหกแปดเนี่ย
ครับ
อืมแปดนี่มันใจคักเนาะปูเนาะ
อืม
ผมอยากไปทั้งหมดทั้งหลังแปดนี่ปู
มันกับมันก็เป็นไปได้เพราะว่ามันเลขเลขส่วนนี้มันบ่ค่อยหลุด
จัด ครับ อืม
เพราะว่าตามมันเด้อเขาเจ้าไปเสี่ยงมึงแล้วนี่ เลขสองแปดสองเก้านี่
ครับ
สองแปดแปดสองเขาเจ้าซื้อไว้หลายแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเขาเจ้าอัน
อืม
เขาเจ้าเคยเสี่ยงได้
อืม
ครับ
เสี่ยงบ่เป็นเสี่ยงผู้เดียวได้เสี่ยงสองคน
อืมแปดสองนี่แมันบ่ปู
แปดแปดอันสองแปดแปดสองสองเก้าเก้าสองเสี่ยงแล้วเขาเจ้ามาซื้อเลย
อืม
อืม
อ่าแสดง
จะมารายงานว่า เป็นตะเขาอยู่ว่าซั่น
อ่าแสดงว่ามั่นใจเนาะปูเนาะเขาเจ้า
อืม
แม่น
มั่นใจของเขาเจ้า
สมมุติเจ้าไปเรียนนั่นละอืม
อืม
ครับ
คือสองคู่นี่นะสองแปดสองเก้า
ค่ะ
กับประเภทปูมักหาเจ็ดหาแปด
อืม
อืม
มากกว่ามากก็ซื้อ
ครับครับ
ค่ะ
มีมีมีเออมี
ธรรมดาละ
อืม
สิทธิ์มากได้มัน
เออครับ
ค่ะ
ตาตามตามสูตรมันคือมาตัวนี้ล่ะ
แม่น ครับ
คือมาสองแปดสองเก้า
อืม
ค่ะ
ประกอบตามสูตร แต่ว่าเรื่องความมักนี่แหละหาเจ็ดหาแปด
ค่ะ
ครับ
ตาสูตรมันก็ตัวเด่นมันก็สามเจ็ดสามแปดตัวเด่น
ครับ
อืม
การประกอบไปซื้อตาบ่มักมักตัวนี้
<laughs> บอกว่ามักน้ำแล้วนี่สามเจ็ดสามแปดนี่มักน้ำแล้วนี่
นี่แหละบอตามสูตรเฮาเฮาตามตามสูตรมันก็มาแบบนี้แหละมันมันหนาจะมา
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เรียกเรียกว่าเรียกกัน เรียกมันสิออกน้ำตามเฮาตลอดเด้
อืม
หกแปดตัวเด่นเฮาจะได้หนึ่งแปดใช่ปะ
อืม
อืม
หกหนึ่งแปดเลย
อืม
ค่ะ
ครับ
วันนี้น่ะ ห้าศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดออกแล้วตัวนี้นี่ เจ็ดแปดหก หกเจ็ดมาออกงวดนี้บัตรสามตัวเลย
เออเออเออ
อืม
เจ็ด
เอาน้ำเอาน้ำกลน
เออมาออกงวดนี้
เออ
ตั้งงวดนี้นี่ หกหกแปดกับหนึ่งแปดมาออกงวดนี้
อืม
เออ
ตั้งงวดนี้ก็เลยญาตินั่นนั่นก็เลยเอาหาแปดไปน้ำหนึ่ง
ครับ
อืม
นี่ศูนย์หาแปดแล้วญาติมันมาจังซี่
อืม
สักกะสิมาตามเพื่อหากินหาแปดคิดว่าเฮาอันนี่มันก็มามาตามสูตรที่บัตร
ครับ
อืม
อืมก็เรียกมักตามหลัง
ค่ะ
อืม มันมาหลายงวดแล้วมาเทียสามโตกัน
ค่ะ
เรียกตามหลังเขานะ
ครับ
อืม
ก็ได้เนี่ยคือเรียกวิ่งมันไม่ค่อยรู้ดอกเรียกวิ่ง บนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่แหละสองตัวนี้ ถ้าผู้มีตัวจริงก็ถ้าได้เลขมาจริงๆดังๆดีๆอย่างคือเจ็ดแปดเก้านี่ใส่รถบนล่างนี่มีเปอร์เซ็นต์หลายเปอร์เซ็นต์สูง
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
เจ็ดแปดเก้านี่
แม่นบนล่าง
บ่บ่หนียากยาก
มันมามันมันหน่อยนักนะมันจะมามาท่มกันนะ
เออ แม่น
ค่ะ
อืม
ครับ
มันบ่ใครซ้นกันถ้ามันซ้นกันนี่
อืม
เปอร์เซ็นต์มันหลายนะ
ครับ
อ่ะ
อืมหาตัวใส่เลย
ครับ
ค่ะ ค่ะสิชัดเจนเนาะค่ะปู่ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
ทางช่องก็ขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะสาธุ
ครับ สาธุ
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะก็เป็นแนวทางของปู่เจ็ดสองเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะ หวยก็มีเขามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดกสิหาคลิปเด็ด เด็ดดีๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ